สวัสดีครับ พบกับเรานะครับเต็นท์เพื่อนคุณรถบ้านนะครับรถบ้านแท้ที่คุณสามารถตรวจสอบประวัติได้ทุกคันเลยนะครับวันนี้เนี่ยมีรถใหม่เข้ามาเนี่ยอยากจะรีวิวมาก คันนี้นะครับจะเป็นรถของค่ายโตโยต้านะครับ เป็นรถที่อยู่ในระดับหรูเลยนะครับผู้บริหารใช้เยอะนะครับรถครอบครัวเรียกว่าหรูหรามีระดับแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้เนี่ยมันน่าสนใจยังไงนะกระซิบคร่าวๆเนี่ยคันนี้เนี่ยถูกกว่าออกจากศูนย์ป้ายแดงเนี่ย แปดแสนกว่าบาทกันเลยทีเดียวน่าสนใจแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับว่ารถรุ่นนี้มีดียังไงครับ เอาละฮะรถคันที่ว่านะครับนั่นก็คือ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี นะครับตัว Extremo นะครับปี สองพันสิบหก นะฮะ เจ้าคันนี้เนี่ยครับ เรียกว่าออกมาเนี่ยเป็นที่นิยมอย่างมากด้วยรูปลักษณ์ที่ค่อนข้างปรับมาอย่างทันสมัยแล้วนะครับ แล้วก็ออปชันเนี่ยให้มาอย่างจัดเต็มนะเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันก่อนภายนอกก่อนนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถกันดีกว่านะครับเริ่มจากด้านหน้ากันก่อน คันนี้นะ ด้านหน้าของตัว Extremo เนี่ยได้ติดตั้งไฟหน้าแบบ เอช ไอ ดี Single Projector นะครับอ่าเจ้าตัวนี้เนี่ย มาพร้อมกับไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะครับก็จะเป็น ตัวนี้นะครับอยู่ในโคมเดียวกันเป็น แอล อี ดี นะครับต่ำลงมาอีกหน่อย อ่าตัวนี้ก็จะเป็นสัญญาณสิ่งกีดขวางด้านหน้านะครับทำให้การจอดรถนี่ค่อนข้างทำได้ง่ายเนาะ เนื่องจากรถคันนี้เนี่ยค่อนข้างมีความใหญ่ พอสมควรการจอดบางทีด้านหน้าเรามอง อาจจะไม่เห็น โอเคด้านล่างมาอีกก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ คันนี้จะค่อนข้างมาครบ สังเกตนะครับไฟหน้ากระจังหน้ารับกันมาเลยเป็นแนวเดียวกันนะครับ หรูหราเพิ่มด้วยคิ้วโครเมียมบนตาไฟ เป็นเส้นยาวไปเลย ทำให้รถเนี่ยค่อนข้างดูหรูหราพอสมควรนะฮะ ด้านข้างนี่ก็จะเป็นค่อนข้างเรียบๆหรูๆจะมีเรื่องของมือจับนะก็เป็นโครเมียม นะครับเป็นโครเมียมมาจากศูนย์เลยนะไม่ใช่ว่าซื้อมาครอบอะไรแต่อย่างใด อันนี้ ครับ คันนี้นะครับก็จะมาพร้อมยางสองหนึ่งห้านะครับ ห้าสิบห้านะครับเป็นแม็กขนาดสิบเจ็ดนิ้วแม็กตัวนี้ก็จะเป็นแม็กเฉพาะของรุ่นนี้นะครับ เจ้ายางตัวนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นปีสองพันสิบเก้านะครับก็ไม่ได้เก่าจนเกินไปนะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะ ดอกยางยังมี เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ยเท่าที่มองเนี่ยอันดับแรกเลยก็เรื่องของ โคมไฟนะไฟท้ายเนี่ยจะเป็นแบบรมดำนะครับ มาพร้อมกับโลโก้นะตัวอักษรต่างๆ โอเค นะครับอ่าบ่งบอกว่าเป็น Extremo นะ สเกิร์ตด้านล่างทำออกมาได้ สวยงามนะฮะคันนี้เนี่ยจะเป็นท่อไอเสียแบบคู่นะครับก็เป็นรุ่นเฉพาะนะฮะ มีความสปอร์ตอยู่ในตัว ครับดูภาพรวมนะฮะสีของคันนี้เนี่ยค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ อาจจะมีรอยขีดข่วนสะเก็ดบ้างเล็กน้อยจริงๆนะฮะถ้าไม่สังเกตนี่แทบมองไม่เห็นนะครับเจ้าตัวรถคันนี้เนี่ยก็เคยมีการ เก็บสีมาบ้างนะฮะก็คืออาจจะเคยเก็บเคยเคลมประกันเรื่องของรอยขีดข่วนแต่เรื่องของการชนหนักนะครับไม่มีนะฮะคันนี้เดี๋ยวเราจะพาดูโครงสร้างต่อจากนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของรถคันนี้ดูว่าสวยแค่ไหน ไล่ดูกันไปเลยนะครับ ดูเม็ดอาร์คนะครับฝั่งคนขับ ยังอยู่ครบสวยงาม ยางยังแน่นอยู่เลยนะ โอเค ด้านนี้นะครับน็อตก็จะมีรอยนะครับเคยทำสีเก็บสีมาในเรื่องของแก้มนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าการเก็บสีที่แก้มเนี่ย มันไม่ได้เยอะเลยนะครับก็ ไม่ได้กระทบถึงด้านในไม่ได้กระทบถึงห้องเครื่องนะครับเป็นการเก็บสีโดยปกตินะครับไม่มีชนหนักแน่นอน ในส่วนของบานพับเรียบร้อยดีนะครับ ด้านนี้สติกเกอร์ยังเรียบเนียนนะ โอเคนะครับ น็อตสวยงาม มาดูด้านหลังฝั่งคนขับ เม็ดอาร์คสวย น็อตต่างๆยังโอเค รอยเม็ดอาร์คก็ยังอยู่ ครับ ครับโดยรวมนะครับผ่านนะตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูกันไปเลยนะครับรอยเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆ โอเคอีกด้านหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับช่องเก็บ อะไรยังอยู่ครบ ดูเรื่องของล้ออะไหล่ล้ออะไหล่คันนี้ก็จะเป็นเรื่องของล้ออะไหล่ก็ยังเป็นล้อแม็กนะ โอ้หรูหราน่าดู ด้านหลังโอเคยังปิดสนิทไม่ได้มีปัญหาใดๆ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังคนนั่งรอยเม็ดอาร์คเป็นไงเอาดึงมาดูเลย โอเคเม็ดอาร์คก็ยังอยู่ไม่ได้มีปัญหานะครับ โอเคบานพับน็อต ยังสวยงามครับ มาดูต่อเลย ฝั่งคนนั่งเนาะ อ่า ครับเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับสติกเกอร์เพจ สวยงามคมชัด น็อต ด้านนี้สวยนะครับน็อตไม่มีอะไรนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับว่าก็มี การเก็บนะมาแค่แก้มด้านคนขับนะ แค่นั้นเองซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของการมาทำสีแต่ไม่ได้ชนหนักถึงขนาดว่ากระทบภายในใดๆเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องเราจะได้เห็นนะครับว่ามีการชนหนักมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกัน แล้วเขาไปดูห้องเครื่องกันต่อว่าเป็นไงสวยไหมนะเริ่มจากน็อตก่อน โอเคน็อต น็อตฝากระโปรงมีร่องรอยบ้างนะครับมีการถอดมาทำสีแหละแต่ว่าไม่ได้ว่าเปลี่ยนฝากระโปรงแต่อย่างใดฝากระโปรงก็ยังเป็นของเดิมไม่ได้มีชนหนัก รูยังกลมสวยอยู่สติกเกอร์ยังอยู่ ก็จะเป็นการเคลมนะเคลมถอดมาเคลมสีเก็บรอยสะเก็ดต่างๆอันนี้เดี๋ยวเรามาไล่ดูเรื่องของ ตะเข็บรอยเม็ดอาร์คนะทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ โอเคอ่าด้านนี้นะครับอย่างที่บอกแก้มเนี่ยเคยมีการเก็บชิ้นงานมานะแต่ว่าด้านในไม่ได้กระทบใดๆนะครับ ในเรื่องของ เม็ดอาร์คหรือว่าตะเข็บต่างๆก็ยังอยู่ปกตินะครับ สบายใจได้อย่างที่บอกครับว่าคันนี้ไม่ได้มีการชนหนักมาแน่นอนนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับ ภายในคันนี้เนี่ย โอ้มองจากด้านนอกยังไม่ได้ขึ้นไปนั่งนะผมยังมองว่ามัน มันสวยหรูมากๆนะครับ การออกแบบต่างๆนะครับอ่า โอ้สวยจริงๆครับอันนี้ ออปชั่นมีให้พร้อมครบไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ กับเนื่องด้วยเจ้ารถคันนี้นะครับ มีการเน้นในเรื่องของ เป็นรถผู้บริหารนะฮะเพราะฉะนั้นความสะดวกสบายด้านหลังเนี่ย ต้องมีมาให้อย่างแน่นอนนะครับ เรื่องของแอร์นะครับ มีตัวของม่านนะครับไม่ว่าจะเป็นม่านกระจกด้านข้างหรือเป็นม่านด้านหลังนะครับก็มีให้พร้อม ด้านหลังนี่กว้างจริงครับนั่งสบายแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันดีกว่าครับ โอเคครับตอนนี้เราเข้ามานั่งอยู่ในรถแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าออปชันต่างๆของเจ้าคันนี้เนี่ยมันน่าสนใจแค่ไหนนะครับ เริ่มจากที่พอมานั่งอยู่หลังพวงมาลัยแล้วเนี่ยผมรู้สึกได้ถึงความ ออกแบบที่ค่อนข้างหรูหรานะฮะเรือนไมล์เนี่ยเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินออกฟ้าๆนะครับ มีความเร็วมีวัดรอบความร้อนเกณฑ์น้ำมันคือ พื้นฐานเนี่ยครบแล้วก็มีหน้าจอตรงกลางนะครับเพื่อไว้เป็นการแสดง display นะครับหรือเป็นการตั้งค่าออปชันต่างๆของรถคันนี้นะ เจ้ารถคันนี้นะครับไมล์เนี่ยจะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสามพัน กว่ากิโลเนาะอาจจะดูว่าเอ้ยตัวเลขมันเยอะไหมคือจริงๆแล้วเทียบกับจำนวนปีของรถคันนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าอยู่ ปีละประมาณ สี่หมื่น โลวิ่งปีละ สี่หมื่น โลนะครับก็เป็นไมล์แท้เนาะไม่ต้องกลัวว่าจะมีการกอไมล์นะครับเราเป็นไมล์แท้นะครับ ขายกันแบบซื่อสัตย์ซื่อตรงเนาะไม่มีลูกเล่นอะไรทั้งสิ้นนะครับสบายใจได้นะแล้วก็ไม่ต้องห่วงด้วยว่า เอ๊ะไมล์สองแสนแล้วเครื่องจะมีปัญหาไหมด้วยความที่เป็นรถโตโยต้านะครับเจ้าของเดิมดูแลอย่างดีนะฮะ เข้าเช็คระยะตามกำหนดตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจได้นะโตโยต้าเนี่ยวิ่งกันไม่กลับเลยดีกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูออปชัน อื่นๆต่อเนาะอ่าโอเคมาดูเรื่องของพวงมาลัยนะครับ multifunction มีปุ่มเยอะมากนะครับ มองแล้วว่าเอ๊ะจะอธิบายอันไหนก่อนดีอ่าเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับฝั่งนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมเครื่องเล่นนะหน้าจอต่างๆนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเรื่องของควบคุมจอ display ตรงกลางนะครับการตั้งค่าต่างๆเนี่ยรับสายโทรศัพท์วางสายทุกอย่างอยู่ที่ฝั่งนี้นะครับ ด้านล่างจะเป็นเรื่องของ Cruise Control นะครับ จะเป็นแยกออกมาอยู่ทางนี้ด้านหลังพวงมาลัย ปุ่ม Paddle Shift นะ เพิ่มเกียร์ลดเกียร์นะครับ โอเคมาดู เดี๋ยวเรามาดูคอนโซลตรงกลางต่อนะครับจะเป็นเรื่องของเครื่องเสียงนะด้านบนนะมาพร้อมจอ พร้อมกล้องถอยหลัง iPod ยู เอส บี Bluetooth คือทุกอย่างมาครบออปชันมาเต็มนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น Air Digital เป็นระบบออโต้แล้ว สามารถแยกซ้ายขวานะครับเพราะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะทะเลาะกันคนนั้นหนาวคนนี้ร้อนไม่ต้องเกี่ยงนะครับแยกกันไปได้นะ เกียร์นะครับก็จะเป็นระบบออโต้นะฮะมีช่อง ทางแก้วโอเคสวยเลยครับตัวก็การออกแบบก็จะเป็นเรื่องของมีลายไม้เข้ามาเสริมเพื่อให้มีความหรูหรานะครับอีกอันหนึ่งที่อยากจะแบบว่า เอ่อ present เลยนะครับในเรื่องของตัวนี้นะครับจะเป็นเรื่องของระบบชาร์จแบบ wireless เนาะสามารถวางโทรศัพท์ชาร์จได้เลย โทรศัพท์ที่รองรับชอบแน่ๆตรงนี้นะครับดูหรูไปอีก โอเคเรามาดูคอนโซลต่อด้านคนนั่ง รถคันนี้เนี่ย จะออกแบบมาในโทนภายในเนี่ยก็จะเป็นสีดำให้มีความ ดูมีความสปอร์ตเรียบหรูนะฮะแต่ว่าก็จะมีลูกเล่น อย่างเช่นเนี่ยตัว ด้ายนะครับก็จะเย็บ จะเย็บเป็นด้ายตะเข็บแดงนะฮะทั้งหมดเลยแม้กระทั่งพวงมาลัยเนี่ยครับก็จะเป็นตะเข็บแดงนะครับ พอได้ลายไม้เนี่ยเข้ามาตัดด้วยมันก็เพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกนะฮะตัวเบาะไฟฟ้านะครับด้านคนขับเนี่ยก็จะเป็นการปรับเบาะด้วยไฟฟ้าระบบแปดทิศทางสบายเลยนะครับมีตัวหนุนหลังมาให้ด้วย ส่วนฝั่งคนนั่งนะครับ ก็จะเป็นไฟฟ้าเหมือนกันแต่ว่าก็จะมีพิเศษตรงที่ว่าจะมีปุ่มมาให้ที่ตัวข้างเบาะนะครับเพื่อว่าคนขับเนี่ยเวลาอยากจะปรับเบาะ ด้านคนนั่งนะสามารถกดที่ตรงนี้ได้เลย สะดวกสบายนะครับ
เป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่พาดูรถคันนี้กันไปแล้วเนี่ยสนใจกันขึ้นมาหรือยังนะเดี๋ยวเรามาดู ราคาโปรโมชั่นต่างๆของรถคันนี้ดีกว่าผมว่าคุณจะสนใจมากกว่านี้นะฮะราคารถคันนี้นะครับเราตั้งอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ราคาเนี่ยบอกได้เลยนะถ้าเทียบกับราคาตลาดรถมือสองตอนนี้เนี่ยเราไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับยังไม่หมดเท่านี้นะครับทางเต็นท์เรานะครับยังมีการรับประกันเครื่องเกียร์นะครับรับประกันไม่มีการชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น สบายใจได้นะครับเพราะรถเราเป็นรถบ้านทุกคันตรวจสอบประวัติได้แน่นอนนะ สำหรับนะครับคุณลูกค้าที่สนใจ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเรื่องของรถและข้อมูลการจัดไฟแนนซ์นะครับสามารถทักมาได้ที่เพจนะครับเพื่อนคุณรถบ้านนะครับตามนี้นะฮะหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง นะครับ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับ jeerasak นะครับตามนี้ได้เลยสะดวกทางไหน ทักทางนั้นได้เลยนะครับเรายินดีแนะนำทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำนะครับธุรกิจส่วนตัวค้าขาย จัดกับเราได้หมดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอความกรุณานะครับ กด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งให้เราสักนิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับและต่อไปเนี่ยมีรถใหม่เข้ามาเนี่ยคุณลูกค้าจะได้เห็นก่อนนะครับวันหนึ่งคุณอาจจะเจอรถที่คุณถูกใจจากเรานะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ